ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็ จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสังข์นะคะ ไหนๆก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ มีลูกค้านะคะ สงสัยกันหลายคนนะคะ ว่าทำไมสังข์นะคะ เอ่อ จะต้องมีแบบรอยจุดกระอะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ ไปยึดติดที่ว่าต้องเกลี้ยงๆ อ่า แบบนี้นะคะ จะต้องแบบผิวเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงรอยห่อตรงนี้นะคะ เนี่ย บางคนชอบคิดว่าเป็นอะไรนะ รอยตำหนิอะค่ะ ไม่ใช่อะค่ะ มันเป็นธรรมชาติของเขา เนี่ยค่ะ เวลา เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ผ่านการเจียนะคะ ปากเขาร่องนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปากที่เปิดเนี่ย ที่เราเห็นน่ะ มันไม่ได้เรียบและสวยงามนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเขาขึ้นจากทะเลนะคะ เขาขึ้นจากทะเลก็จะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังมีขนและเปลือกหุ้มอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะมีนี่ค่ะ ขนและเปลือกนะคะ หุ้มอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ช่วงรอยห่อ มันอยู่ที่คนเจียค่ะ มันขึ้นอยู่กับคนเจียนะคะ เจียร่องรอยอะไรพวกนี้ค่ะ อย่าไปยึดติดว่าสังมันจะต้องเป็นสีขาวนะคะ เหมือนเล็กๆอะค่ะ เห็นไหมคะ จะมีรอยจุดกระนะคะ แล้วก็ยังไม่ผ่านการขัดก็นี่จะเป็นตะปุ่มตะป่ำบ้าง แต่วิธีสังเกตสังนะคะ สังมงคลเขาให้ดูตรงนี้ค่ะ รอยนิ้วพระนารายณ์นะคะ จะเล็กหรือใหญ่จะต้องมีหมดนะคะ อย่างขอนเนี้ยค่ะ เขาเล็กก็จะมีเห็นไหมคะ มีรอยนิ้วนะคะ แล้วส่วนลายจุดกระเนี่ยค่ะ ให้สบายใจได้เลยว่าเป็นสังแท้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอย่างที่บอกอะค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ อุณหภูมิน้ำเวลาเขาสร้างเปลือกนะคะ อันนี้ดูง่ายค่ะ จะดูง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีสังเกตสังมงคลนะคะ นี่เลยรอยนิ้วพระนารายณ์ ซึ่งรอยนิ้วพระนารายณ์เนี่ย นี่ค่ะ จะจากนี้นะคะ ตรงปากนะคะ ตรงท้องสังนะคะ เพราะเวลาเราผ่าเนี่ยค่ะ รอยนะคะ รอยนิ้วนารายณ์นะคะ จะวิ่งไปถึงยอดอันนี้นะคะ เพราะเวลาเราเอาตัวออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งงานหล่อจะทำไม่ได้นะคะ ถ้างานหล่อเลียนแบบจะทำไม่ได้ อาจจะหล่อได้แค่ช่วงนี้นะคะ แต่หล่อไปไม่ถึงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแกนสังนะคะ หลายคนถามว่าแกนสังมีไว้ทำอะไร ไว้เจิมจานอักขระนะคะ หรือไม่ก็อย่างแกนเล็กๆนะคะ ก็จะเอาไว้ใช้นะคะนี่ บางคนไว้พกติดตัวหรือว่าไปเลี่ยมห้อยคอนะคะ ไว้เจิมจานอักขระเขียนแผ่นเงินแผ่นทองนะคะ แล้วก็บางคนก็อะไรนะเขียนลายนิ้วมือ นะคะ ที่ว่าเขาแบบ เสริมนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อันเนี้ยเขาถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะคะ เป็นรอยนิ้วพระนารายณ์ตามตำนานนะคะ ที่ว่าพระนารายณ์ล้วงควักจนเกิดเป็นรอยนิ้วนะคะ ตอนกระชากเอาคัมภีร์ออกมาจาก ปากสังนะคะ ท้องสังนะคะ นี่ค่ะ วิธีสังเกตสังอ่าแล้วบางคนถามนะคะว่าสังเป่ากับสังรดน้ำคือสังเดียวกันไหม สังเดียวกันค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ สังเป่า กับสังรดน้ำนี่มีรอยนิ้วนารายณ์เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ตัดหัว กับไม่ตัดหัวนะคะ อย่างขอนเนี้ยเป็นสังรดน้ำไม่ตัดหัวนะคะ เน้นเลยว่าให้ดูตรงรอยนิ้วนารายณ์นะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า สูตรเสียงสังเนี่ยเป็นการอัญเชิญเทพนะคะ จะดังไปถึง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินนะคะ แกนสังเนี่ยมีหลายขนาดนะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปในเพจร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลได้นะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะ พิมพ์ไปเหมือนกันค่ะ ร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคล หรือ Instagram นะคะ ใน ไอ จี ก็ร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลนะคะ แม้กระทั่งช่อง YouTube ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้แกนใหญ่นะคะ ก็เทียบเท่ากับ จิขอนจะใหญ่กว่าขอนนี้อีกนะคะ อ่าอันนี้ใครที่หาแกนใหญ่ๆอะไรพวกนี้ค่ะ มีนะคะแกนใหญ่ แล้วก็ อยากดูนะคะ สินค้าเพิ่มเติม พิมพ์เลยค่ะ ร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ เพจร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่า ไอ จี นะคะ Instagram นะคะ แล้วก็ ช่อง TikTok นะคะ ดูได้เลยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลนะคะ แล้วก็ สอบถามทักเข้ามาได้เลย หรือว่าโทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาก็ได้ค่ะ ที่หน้าเพจจะมีนะคะ เบอร์โทรนะคะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านเพชรศิลาภรณ์สังมงคลฝากติดตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งสร้างที่ช่อง TikTok นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยฝากร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ